รีวิว Extera ผลิตภัณฑ์กำจัดพยาธิจากธรรมชาติที่ดีจริงหรือไม่ Extera เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อ้างว่าช่วยกำจัดพยาธิและปรสิตในร่างกายด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ ในบทความนี้เราจะวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์นี้อย่างละเอียดตามหลัก ข้อมูลทั่วไปของ Extera ชื่อผลิตภัณฑ์ Extera รูปแบบ แคปซูลราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อาจมีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมหลัก ผงกีวีสีเขียว สารสกัดอาร์ติโชก ผงบรอกโคลี Resistant Maltodextrin วิธีใช้ รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล สรรพคุณของ Extera หนึ่ง กำจัดพยาธิและปรสิต Extera อ้างว่าสามารถช่วยกำจัดพยาธิในระบบทางเดินอาหารได้ด้วย ส่วนผสมจากธรรมชาติ เช่น สารต้านแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัส สอง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันส่วนผสม เช่น ผงกีวีสีเขียว และสารสกัดอาร์ติโชก ช่วยเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอาจช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น สาม ปรับสมดุลระบบย่อยอาหารช่วยลดอาการท้องอืดท้องเสียและปัญหาการย่อยอาหาร สี่ ขับสารพิษสนับสนุนการทำงานของตับในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ข้อดีของ Extera ส่วนผสมจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีอันตรายไม่มีผลข้างเคียง ตามข้อมูลผู้ผลิตอ้างว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นผลภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ ผู้ใช้บางส่วนรายงานว่าอาการท้องอืดและปวดท้องลดลง ข้อควรระวังควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือกำลังตั้งครรภ์ ห้ามใช้ในเด็ก ไม่มีข้อมูลรองรับความปลอดภัยสำหรับเด็ก อาจเกิดอาการแพ้ หากมีส่วนผสมที่ผู้ใช้แพ้ ผลลัพธ์ก่อนหลังใช้ จากข้อมูลผู้ใช้ ก่อนใช้ ท้องอืดท้องเสียอ่อนเพลียหลังใช้ อาการทางเดินอาหารดีขึ้น รู้สึกมีพลังงานมากขึ้นผิวพรรณสดใสขึ้น ซื้อได้ที่ไหนและราคา ช่องทางการขาย เว็บไซต์ทางการเท่านั้นราคา ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจ โปรโมชั่นมักมีส่วนลดเมื่อซื้อจำนวนมาก ข้อมูลระบุว่ากำลังลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแนะนำให้ซื้อผ่านเว็บไซต์ทางการของผู้ผลิตเพื่อป้องกันของปลอมและรับคำปรึกษา การจัดส่ง สองถึงห้า วันทำการ คำถามที่พบบ่อย เอฟ เอ คิว Extera ใช้ได้กับทุกคนหรือไม่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่แต่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้หากมีปัญหาสุขภาพ ต้องใช้นานแค่ไหนถึงเห็นผล ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ซื้อได้ที่ไหน ขณะนี้มีจำหน่ายเฉพาะทางเว็บไซต์ทางการของผู้ผลิต สรุป Extera เป็นผลิตภัณฑ์กำจัดพยาธิจากธรรมชาติที่อาจช่วยปรับสมดุลระบบย่อยอาหารและเสริมภูมิคุ้มกัน อย่างไรก็ตามควรใช้อย่างระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อ